ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่หก หมู่ เก้า ตำบลพระครู อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก อยู่ในเขตบริการของสองหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหนองมะค่าแต้ และบ้านโบย เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหนึ่ง คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานโดย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ นายมงคลธนันไทยสงฆ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัย และมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น และความต้องการของผู้เรียน จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้เชิงรุก ทางโรงเรียนได้พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่ชัดเจน โปร่งใส และมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ มีระบบนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ เพื่อติดตามและช่วยเหลือครูผู้สอนในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำผลมาพัฒนาและปรับปรุงการสอนอย่างต่อเนื่อง สร้างเครือข่ายและประสานความร่วมมือในการพัฒนางานวิชาการกับสถานศึกษาอื่น และองค์กรทุกภาคส่วน ด้านที่ สอง ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา ระยะ สามถึงห้า ปี จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา โดยระบุโครงการและงบประมาณได้อย่างชัดเจน พัฒนาระบบบริหารงานงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ กำกับดูแลการจัดซื้อจัดจ้างให้ถูกต้องตามระเบียบของราชการอย่างเคร่งครัด มีการรายงานติดตามผลการใช้งบประมาณ เพื่อให้มั่นใจในการใช้เงินแผ่นดิน บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ด้านที่ สาม ด้านการบริหารงานบุคคล ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดวางระบบบริหารงานบุคคลที่ชัดเจน ส่งเสริมพัฒนาความสามารถของครู และบุคลากรทางการศึกษา ผ่านการอบรม และพัฒนาศักยภาพด้านการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานภาระงานที่ยุติธรรม การลาของบุคลากรเป็นไปตามระเบียบ ไม่กระทบต่อการเรียนการสอน มุ่งเน้นการรักษาวินัย และส่งเสริมจรรยาบรรณวิชาชีพที่ดีอยู่เสมอ ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้พัฒนาระบบจัดเก็บข้อมูลให้เป็นระบบดิจิทัล เพื่อความรวดเร็วในการใช้งาน มีการจัดเอกสารที่เป็นระเบียบถูกต้องตามระเบียบงานสารบรรณ สร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษากับภาคส่วนต่างๆ ให้ความสำคัญในการดูแลอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียนและปลอดภัยอยู่เสมอ ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดูแลความประพฤติ การมาโรงเรียน ระเบียบวินัย และส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน อีกทั้งโรงเรียนยังมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ผ่าน เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน ผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และประชุมผู้ปกครอง ให้ชุมชนและผู้ปกครองรับรู้ข่าวสาร และเข้าถึงข้อมูลโรงเรียนได้อย่างทั่วถึง นวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่ดีของโรงเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นวัตกรรมประเภทผู้บริหาร ได้รับรางวัลจากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ระดับดีเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ส่งผลงานในหัวข้อ การบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัย ด้วยกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้รูปแบบ ซี ที เอ็ม เอส เอส Model นวัตกรรมประเภทครูผู้สอน นางสาวสิริพรเต็งผักแว่น ได้รับรางวัลจากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสาม รางวัลระดับดีมาก ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย ส่งผลงานในหัวข้อ การพัฒนาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย โดยใช้นวัตกรรม Math Fun Model ตามกรอบแนวคิด พี ดี ซี เอ นวัตกรรมประเภทครูผู้สอน นางสาวนุชนาถชุมพลวงศ์ ได้รับรางวัลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม ผู้ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ ส่งผลงานในหัวข้อ การพัฒนาทักษะการฉลาดรู้ทางคณิตศาสตร์ Mathematical Literacy โดยใช้บอร์ดเกมโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ผลงานรางวัลที่ภาคภูมิใจของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด เด็กชายเมธาวัฒน์ครัม และเด็กชายอินทัศน์สำราญใจ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรม Paint ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กชายธีราธรช่างธรรม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันการเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยมีผู้ฝึกสอนคือ นางสาวปัณรสปานทอง และนางสาวจำปีนามหาชัย โรงเรียนบ้านหนองมะค่าแต้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ